นานนานที่เรามองตากัน ในแววตาคู่นั้นเหมือนเธอไม่มั่นใจ เธอสงสัยเรื่องใดสายตาของเธอบอก บอกว่าเธอไม่มั่นใจ เราคบกันมาเป็นปี จากวันนั้นถึงวันนี้เธอยังคิดอะไร เธออยากรู้เรื่องใดขอเธอจงถามไทย เธออย่าทำหน้าอย่างนั้น ความรักฉันไม่เคยเลือนลางไม่เคยจางหายไม่เคยจางไกล ความคิดถึงไม่เคยจางไปจากใจฉันมีแต่เธอเสมอ ความรักของฉันไม่เปลี่ยนไปไหนความคิดถึงฉันยังไม่แปรเปลี่ยนไป เพราะฉันรักเธอรักเธอมากสักเท่าไรใจของฉันจะเป็นของเธอเสมอเมื่อเวลาผ่านเป็นปีจากนาทีนี้ไปจนนิรันดร์เพราะฉันรักเธอมากเกินกว่าชีวิตฉันจะไหว ว่าใจฉันเป็นของเธอ เราสองแม้จะแตกต่างแต่ชะตาปลายทางยังให้เรามาเจอชีวิตฉันแม้มันจะไม่ได้เลิศเลอ โปรดเธอเธอจงรู้ไว้ ความรักฉันไม่เคยเลือนลางไม่เคยจางหายไม่คลายเคลื่อนไป เพราะรักแท้จะไม่จางไปจากใจฉันมีแต่เธอเสมอ ความรักของฉันไม่เปลี่ยนไปไหน ความคิดถึงฉันยังไม่แปรเปลี่ยนไป เพราะฉันรักเธอรักเธอมากสักเท่าไรใจของฉันจะเป็นของเธอเสมอเมื่อเวลาผ่านเป็นปี จากนาทีนี้ไปจนนิรันดร์เพราะฉันรักเธอมากเกินกว่าชีวิตฉันจะไหว ว่าใจฉันเป็นของเธอ ความรักฉันไม่เคยเลือนลางไม่เคยจางหายไม่คลายเคลื่อนไป เพราะรักแท้ไม่เคยจางไปจากใจฉันมีแต่เธอเสมอ ความรักฉันไม่เปลี่ยนไปไหน คิดถึงฉันยังไม่แปรไปไหม เพราะฉันรักเธอรักเธอมากสักเท่าไหร่ใจของฉันจะเป็นของเธอเสมอเวลาผ่านเป็นปี จากนาทีนี้ไปจนนิรันดร์ก็ฉันรักเธอมากเกินกว่าชีวิตฉันโปรดจำไว้ ว่าใจฉันเป็นของเธอ เธอ คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการเธอเป็นนิทาน ที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝันเธอ คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียมเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอคือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่างเพียงเพื่อเธอในฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉันให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคน คนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง
เดี๋ยวขอเก็บภาพนี้อีกครั้งหนึ่งทุกท่านยิ้มหวานๆให้ช่างภาพตรงกลางนะคะ เชิญท้องให้เจ้าสาวก่อนได้เลยค่ะด้านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน ผมครับ
แค่นี้พ่อก็เรียกเสียงปรบมือได้แล้วพ่อเก่งมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอฟังเสียงแม่ด้วยสิแม่อย่าเพิ่งส่งไป แม่นิดนึงนะ ขอบคุณค่ะอ่าเดี๋ยวดูซิแม่จะว่ายังไง
ขอบคุณค่ะ
แม่น่ารักพูดน้อยทั้งบ้านเลยใช่ไหมคะ โอ้ อ่า ฝั่งนี้บ้างแล้วคุณพ่อต้องเป็นตัวแทนของหมู่บ้านพ่อกับแม่ต้องกอบกู้ชื่อเสียงของลูกเราไว้ ในงานวันนี้เชิญเลยพ่ออวยพรลูกแล้วก็ขอบคุณแขกหน่อยเอาพ่ออะเหมือนตอนร้องเพลงแหละเหมือนกัน
ก็ก็ก็ขอขอบคุณแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานมงคลสมรสของน้องมอสกับน้องมด ถ้าขาดเหลือจะขาดขาดตกบกพร่องสิ่งใดก็ขอมาอภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ แม่ กอบกู้ชื่อเสียงแล้วหนึ่งแม่จ๋า เออแม่พูดเป็นนะเราก็พูดกันอยู่เมื่อกี้
ขอบคุณค่ะทุกทุกท่าน ฟัง โอเคค่ะ
ขอบคุณแค่นี้เหรอ ไม่อวยพรลูกหน่อยเถอะ อวยพรลูกอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ ให้พรลูกหน่อย เอายังไงดี กระซิบพ่อหน่อยนิดนึงแล้วกัน
ก็ก็ขอให้หนูทั้งสองคนนะครับครองรักกันไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีอะไรผิดนิดนิดหน่อยแล้วก็ให้อภัยกันแล้วกันพอก็พูดไม่เก่งแค่นี้แล้วกันเนาะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจนะพ่อเนาะ แม่หัวเราะจนน้ำตาไหลแล้วตอนนี้ แสบตาแม่ซึ้งแม่ซึ้งโอเคนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญคุณพ่อคุณแม่พักผ่อนด้านล่างได้เลยค่ะ เอาแม่บอกว่าจะร้องเพลง เดี๋ยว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 หนูให้เรียกแม่มาร้องอีกทีหนึ่ง อาเขาบอกว่าคุณมดเป็นผู้หญิงอารมณ์ร้อน จริงไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
อ่าด้านล่างว่าไงคะนิดหน่อยจริงไหมคะ อะไรบอกไม่จริงอย่าว่าเพื่อนแบบนั้นนะคะ แล้วจริงๆแล้วเรานิสัยจริงๆแล้วเราร้อนเพราะอะไร
ไฟมันเยอะค่ะ
เป็นคนมีไฟ ก็อย่าไปชาร์จมันเยอะเนาะถ่านแบตเบิดก็ปล่อยให้มันหมดบ้างก็ได้เนาะแล้วเราชอบอะไรในผู้ชายคนข้างๆเราคะ
เออเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็ตามใจทุกอย่าง
ตามใจทุกอย่างแล้วถ้าเขาไม่ตามใจจะเกิดอะไรขึ้นคะ
บ้านแตก
เมื่อกี้ยังบอกว่าแม่อารมณ์ร้อนอยู่เลยเนาะแล้วเจ้าบ่าวอะคะเราไม่ได้คุยกันเลยนะคะตั้งแต่เช้านี้พูดอะไรไปเขาก็นั่งแบบนี้ใส่ทั้งวันเลยไอ้อันนี้ตื่นแล้วใช่ไหมคะตื่นแล้วถึงถือไมค์คุยคุยกันคุยคุยกันที่ไมค์ด้วยคุยให้ข้างล่างเขาได้ยินด้วยนะเมื่อกี้พ่อเรียกเสียงกรี๊ดไปแล้วเสียงปรบมือไปแล้วคุณมอสก็ต้องเรียกเสียงปรบมือบ้างว่าเราชอบอะไรในคนคนนี้คะคนที่อยู่ข้างๆเราติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะเชิญเลยค่ะ
ชอบ ก็ชอบทุกอย่างนะครับ
แค่นี้เลยเหรอคะแล้วระยะเวลาสิบเอ็ดปีที่รู้จักกันมาเราหวานที่สุดเลยเนี่ยเราแสดงความรักยังไงกับผู้หญิงคนข้างๆเราคะ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นการแสดงความรักของเราแล้ววันนี้เห็นว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ทั้งคู่เอาฝากร้านหน่อยเลยแล้วกันค่ะเราดูซิว่าฝากร้านเขาจะขายของเก่งไหม
ก็ฝากติดตามนะคะ Facebook นางพญามดนะคะ ขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใครอยากรวยต้องไปติดนะคะ ไปติดตาม นางพญามดค่ะ
นี่เราจะปรบมือด้วยแล้วบ้านนี้ไม่ฝากร้านหน่อยเหรอคะบ้านนี้ก็มีเพจนะฝากเพจนิดนึงเนี่ยข้างล่างบอกฝากเพจนิดนึงผ้าอ๋อผ้าเก๊แรงมากเลยค่ะตบหน้าเจ้าบ่าวเขินใช่ไหมล่ะแล้วงั้นเรามีอะไรอยากจะบอกคนข้างๆเราสักหนึ่งประโยคโอเคถ้าอย่างนั้นเราเก็บไมค์แล้วกันงั้นขออีกรอบหนึ่งที่จะแสดงความรักเดี๋ยวให้พี่ช่างภาพเก็บภาพนิดนึงนะคะบนใบหน้านี่ส่วนไหนเราชอบมากที่สุดคะใบหน้าของเจ้าสาวค่ะฮะชอบตรงไหนเขินไปหมดเลยด้านล่างว่าไงดีคะเขาจะแสดงความรักกันยังไงดีคะอะไรนะหอมเลยนั่นแหละเขา guideline มาแล้วคุณมอสต้องจัดแล้วล่ะค่ะตอนนี้ หอมแก้ม นับพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามเอาเร็วปรบมือด้วยค่ะ พูดน้อยจริงๆเนาะพูดน้อยมากเลยค่ะ ใช่ไหม
จะขอสัญญาว่าจะไม่มีสิ่งอื่นใด ที่จะสำคัญได้มากกว่าเธอ และพิเศษไปมากกว่าเธอเพราะเธอนั้นคือสิ่งที่มีค่าเท่าที่ฉันเคยมีมา ฉันจะรักษา ไว้ให้ ดี สำหรับฉันเธอนั้นคือคนที่ฟ้าส่งลงมา เพราะว่าฉันเคยภาวนาขอให้ได้พบคนที่ตามหาและในวันนี้ฉันได้เจอแล้วคือเธอที่เข้ามาและเธอนั้นจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตฉัน อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่เราได้พบกัน แต่เธอรู้ไหมว่าเรื่องบังเอิญวันนั้นทำให้รักมาจนวันนี้และฉันจะมีแค่เธอตลอดไป แล้ววันหนึ่งเธอนั้นก็ได้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตฉัน ให้มีความหมาย จะขอสัญญาว่าจะไม่มีสิ่งอื่นใด ที่จะสำคัญได้มากกว่าเธอ และพิเศษไปมากกว่าเธอเพราะเธอนั้นคือสิ่งที่มีค่าเท่าที่
เดี๋ยวหนูยืนข้างๆเจ้าสาวลูกคนนั้นยืนใกล้ๆหน่อยอ่า ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทค่ะ
คุณนัทคุณนัทเป็นเพื่อนของเจ้าสาว
เพื่อนของน้องเจ้าสาวค่ะ
เป็นเพื่อนของน้องเจ้าสาว เราเห็นมาตั้งแต่เช้าแล้วที่ใส่ชุดไทยเนาะ อันนี้จริงๆก็เขาก็ได้ดอกไม้นะ แต่เขาให้น้อง ดังนั้นแล้วเขาก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีในงานวันนี้ status เป็นยังไงขอสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
status เป็นยังไงคะ
โสดค่ะ
อ่าทีมงานหนูบอกขอไลน์หน่อยใจเย็นใจเย็นทำงานก่อนเนาะใจเย็นโสดสนิทหรือว่าโสดกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยยังไงคะ
ไม่ไม่ไม่สนิทเท่าไหร่ค่ะ
อ่าเริ่มเริ่มไขออกมาแล้วทีละนิดทีละปมทีละปมแล้วมีฝากร้านได้ไหมคะอินสตาแกรมติดตามทางไหนได้บ้างไหมคะ
อินสตาแกรมเหรอคะ
อ่า
ได้ได้ค่ะ
พูดเลยลูกพูดเลยเดี๋ยวใครเขาสนใจเขาจะกดเอง
กัลยาภาษาอังกฤษค่ะ K A N L A Y A สองสองค่ะ
อ่าอีกรอบได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ K A N L A Y A สองสองค่ะ
ขอบคุณค่ะไหนๆขึ้นมาแล้วอวยพรพี่ทั้งสองคนหน่อยนึงค่ะ
ค่ะก็ขอให้พี่สองคนมีความสุขในการใช้ชีวิตคู่มากๆก็ไหนไม่เข้าหน่อยก็ให้อภัยกันพี่มดก็อย่าดุพี่มอสเยอะนะให้พี่มอสแบบพูดบ้างอะไรเงี้ยโอเคค่ะขอให้พี่สองคนมีความสุขมากๆค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วสาวน้อยคนนี้อวยพรพี่เขาหน่อยลูกไหนๆหนูก็มาร่วมงานแล้วก็ได้ดอกไม้ด้วย
ขอให้มีความสุข แล้วก็ถ้ามีลูกขอให้เลี้ยงดูดีๆด้วย ถ้าพี่มดเอ่อบนลูก หนูจะโกรธ
ความในใจน้องเขาหรือเปล่าคะอ๋อไม่ใช่นะคุณแม่เลี้ยงดีคุณแม่ไม่ได้ดุหนูใช่ไหมลูกอ๋อแต่คุณแม่ฝากมาบอกอ๋อโอเคโอเคได้เข้าใจได้อาจจะถ่ายรูปด้วยกันหน่อยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณพ่อแม่ทั้งของหนูแล้วก็ของมอสนะคะ ถ้าไม่มีสี่คนนี้ก็จะไม่มีงานในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานขาดตกบกพร่องอะไรก็เก็บไว้ในใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเรียกว่าวันนี้นะคะเป็นงานมงคลของทั้งสองท่านค่ะหากขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเดี๋ยวให้บ่าวสาวของเราได้ลงไปพักผ่อนด้านล่างสักครู่แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอเวลาให้บ่าวสาวพักผ่อนสัก
You're listening to D J P P.
D J. D J.
You're listening to D J P P.